ก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครับ วันนี้ก็มีความชัดเจนขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ปแล้วครับคุณผู้ชม
อา
ก็คือทางด้านของครม.ก็ไฟเขียวนะครับให้จัดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็นายกพัทยาได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็รอกกต.เคาะวันเลือกตั้งอีกทีหนึ่งนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอเรื่องให้พิจารณาเรื่องของการกำหนดวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนายกเมืองพัทยาและสมาชิกสภาเมืองพัทยาขณะวันเลือกตั้งและวันรับสมัครผู้ว่ากทมและนายกเมืองพัทยากกต.นะครับหรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองห้าหกสอง ก่อนส่งกลับมายังครม.เพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับโดยกรอบเวลาการจัดการเลือกตั้งจะกำหนดไว้ไม่เกิน หกสิบ วันครับก็มีรายงานนะครับว่ากรอบระยะเวลา หกสิบ วันในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและนายกเมืองพัทยาสัปดาห์สุดท้ายที่จะจัดได้คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็จะต้องรอความชัดเจนในเรื่องวันเลือกตั้งที่กกต.จะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนี่ก็เป็นแค่การคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าอาจจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและนายกเมืองพัทยาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมหรือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับแต่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ได้เหมือนกันนะครับนอกจากนี้นะครับทางครม.ก็ยังเห็นชอบข้อเสนอจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นของกทมและเมืองพัทยาโดยได้รับทราบเรื่องการแบ่งเขตพื้นที่เลือกตั้งและจำนวนประชากรประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วรวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดทำแผนการเลือกตั้งของกทมและเมืองพัทยาคาดว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับ
อืม
นอกจากนี้ครับนายธนกรยังได้กล่าวถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยออกมาระบุว่านายกรัฐมนตรีจะชิงยุบสภาก่อนวันที่
อืม
ยี่สิบสอง พฤษภาคมเพื่อหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยนายกรัฐมนตรีนะครับระบุว่าไม่มีคำตอบใครจะพูดอะไรไม่มีการยุบสภาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี หากนายกรัฐมนตรีตอบไปก็จะเป็นประเด็นอีกนะครับนี่ก็คำชี้แจงจากทางด้านคุณธนกรนะครับส่วนการที่พรรคเพื่อไทยออกมาพูดเช่นนี้เพื่อต้องการบีบให้นายกรัฐมนตรีเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อนำไปสู่การใช้สภาเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีหรือไม่เพราะเมื่อยื่นญัตติแล้วไม่สามารถยุบสภาได้นั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวตอบนะครับว่าการยื่นญัตติและเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องของสสและสภาแต่นายกรัฐมนตรีจะอยู่เพื่อประชาชนและทำงานเพื่อชาติทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาและคนไทยทั้งประเทศนี่เป็นคำชี้แจงนะครับนอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีไม่มีคำตอบครับว่ายังมั่นใจตัวเลข สองร้อยหกสิบ เสียงที่สนับสนุนรัฐบาลหรือไม่เพราะเป็นเรื่องของสส
อืม
เมื่อถามว่าการรับประทานอาหารค่ำกับพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้ที่ที่กำลังมีอยู่นะครับมีนัยสำคัญหรือไม่ท่ามกลางกระแสข่าวว่าจะมีการลอยแพพรรคพลังประชารัฐนายธนกรกล่าวว่านายกระบุว่าไม่มีอะไรเป็นการปรึกษางานปกติที่บรรยากาศไม่ใช่ห้องประชุมไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองไม่มีใครสนใจลอยแพอย่างไรนะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีความคืบหน้าเรื่องของทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าทางพรรคพลังประชารัฐจะไม่ส่งผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่า นายสกลที พัทธิยกุลนะครับที่ลาออกจากรองผู้ว่ากทมแล้วก็ประกาศเตรียมลงสมัครผู้ว่ากทมด้วยเนี่ยนะครับ พลเอกประวิตรบอกว่าไม่ได้ลงในนามของพรรคพลังประชารัฐเพราะว่าลาออกจากสมาชิกพรรคไปแล้ว แล้วเมื่อผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมพรรคพลังประชารัฐจะชูอะไรในการหาเสียงพลเอกประวิตรบอกว่าเอาสกให้ได้ก่อนผู้ว่าเขามีเยอะแยะแล้วนี่หลายคนนะไม่ต้องไปแย่งกันนี่ก็เป็นความคืบหน้าของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับที่คาดว่าจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ครับ
อืม
Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบท ตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee